อ่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะขอเปลี่ยนเวลาเป็นช่วงบ่ายสามแบบนี้กับบรรยากาศแบบว่าเย็นๆสบายๆแบบนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ลูกค้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้มิ้นนะคะ แล้วก็พี่ๆนะคะเซลล์ที่มาไลฟ์นะคะ ก็จะมีมิ้นกับพี่วูดดี้เนาะจะสลับกันมาคนละวันนะคะ แต่วันนี้ก็คือพี่วูดดี้ติดลูกค้านะจ๊ะมิ้นก็เลยมาไลฟ์ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการไลฟ์ในวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมิ้นขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้า ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ้นด้วยนะคะ เนาะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ้นด้วยนะคะ วันนี้ วันนี้เดี๋ยวมิ้นพาไปดูรถสวยๆนะคะผ่อนถูกราคาย่อมเยานะคะ เดี๋ยวมิ้นขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอดูคนดูนะคะ ให้อ่าให้ทุกคนช่วยกันแชร์เนาะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีอีกสองรอบสามรอบสี่รอบก็ไม่เบื่อกันเลย ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิ้นหน่อยนะคะ เนาะ เข้ามาแล้วมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้เนาะมิ้นพาลูกค้านะคะ มาดูรถสวยคุณภาพดีนะคะ เทียบเท่ามือหนึ่งแถมราคาย่อมเยาที่ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ สามารถเอื้อมถึง เนาะ วันนี้ราคา สี่แสน ห้าแสน เราไม่ปล่อย นะคะ วันนี้ราคา สี่แสน ห้าแสน ผ่อน แปดเก้าพัน เราไม่จัดนะคะ วันนี้เรามาจัดให้สำหรับลูกค้าที่ไลฟ์เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วเข้ามาช่วยแชร์เนาะเข้ามาดูในไลฟ์สดวันนี้นะคะ แล้วเข้ามาช่วยมิ้นแชร์เนาะแล้วก็เข้ามาใครสนใจตัวไหนนะคะ เพราะว่ารถเราเนี่ยที่เต็นท์เราที่บอยออโต้กรุ๊ปเนี่ยมีรถมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันเลย ใครเข้ามาแล้วช่วยแชร์
เสื้อ
ใคร ใครเข้ามาแล้วเนาะอ่ะขอโทษนะคะ ขอโทษทีเนาะมีผิดพลาดนิดนึง อ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ ช่วยแชร์เนาะกดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ดันคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลย อยากดูรถคันไหนเนาะอยากดูรถคันไหนอ่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้คนดูเพิ่มขึ้นมาแล้ว นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมิ้นจะพามาดูเป็นรถตัวนี้เลยนะคะเป็นตัว Vios นะคะเป็นรถ Vios เนาะ หนึ่งจุดห้า TRD ตัวนี้เลย หนึ่งจุดห้า TRD ตัวนี้เลยนะคะลูกค้าอ่ะ เดี๋ยวเราให้ให้เดินพาลูกค้าดูชมรถก่อนนะคะชมรอบๆคันก่อนว่าตัวนี้สวยขนาดไหนตัวนี้เป็นสีขาวเนาะเป็นสีขาวสะอาดสะอาดนะคะลูกค้าเป็นสีขาวสะอาดสะอาดเลย มาค่ะเดี๋ยวพามาดูนะคะพาลูกค้าเดินชมรอบคันเลยเนาะ อะไรที่ผิดพลาดไปกราบขออภัยด้วยนะคะลูกค้า อ่ะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้พามาดูรถเนาะเป็นตัว Vios ตัวนี้สีขาวนะคะ ผ่อนถูกมากลูกค้าและถ้าใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะ วันนี้รับของแถมพร้อมโปรโมชั่นดีๆไปเลยนะจ๊ะอ่ะดูรอบคันกันเสร็จแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวมิ้นก็คือดูรอบคันของคันนี้แล้วเดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูภายในของตัวรถคันนี้ก็คือตัว Vios ตัวนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า TRD เนาะเดี๋ยวขอมิ้นบอกราคาก่อนแล้วกันนะคะใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยนะคะตัวนี้ปกติเราขายอยู่สามห้าเก้านะคะปกติตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Vios เนาะ หนึ่งจุดห้า TRD นะคะปกติเราขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่วันนี้เราไม่ขายราคานั้นนะคะเรามาเซลล์ให้ลูกค้ากันเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆอยู่นะคะทั้งช่วงเอ่อเป็นช่วงที่ลูกค้าหลายๆท่านเนาะก็มีเศรษฐกิจบ้างเรื่องเศรษฐกิจบ้างหรือว่าเรื่องการดำเนินชีวิตบ้างนะคะช่วงนี้บอสนะคะทางบอสเรานะคะทางพี่บอยของเราก็ใจดีเนาะมาเซลล์ให้กับลูกค้าเลยนะคะคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดหรือคนที่จะติดต่อมาทางเพจราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เราไม่ขายวันนี้ใครดูแล้วไลฟ์สดนี้เอาไปเลยราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะเห็นแล้วบอกแล้วว่าราคาว้าวมากลูกค้าเนาะราคาว้าวมากอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวมิ้นจะพามาดูในรถกันเนาะว่าภายในเนี่ยของ Vios ตัวนี้เป็นยังไงว่าโฉมเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพามาดูเนาะ อ่าตัวนี้นะคะลูกค้าตัวนี้เป็น Vios นะคะ TRD ปี สิบสาม เนาะราคาสบายๆกระเป๋าอยู่ที่ ผ่อนแค่ ห้าพัน นะคะ ห้าพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะคะไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรลูกค้าก็สามารถออกรถได้เนาะอ่ะเดี๋ยวพามาชมนะคะภายในก่อนเนาะจะบอกก่อนว่าพวงมาลัยตัวนี้นะคะจะไม่มีมัลติฟังก์ชันนะคะตรงพวงมาลัยเนาะ อ่ะแล้วก็มาดูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่า เป็นแอร์เนาะเป็นแอร์เป็น manual นะคะแล้วก็จะจะมีจอตรงนี้นะคะโชว์แบบว่าเล่นเอ่อ เอฟ เอ็ม นะคะหรือว่าเล่นเพลงนะคะ ดี วี ดี ได้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าดูนะคะให้ลูกค้าดูเลขไมล์ บอกเลยว่าคันนี้นะคะเลขไมล์ยังน้อยอยู่ลูกค้าปีสิบสามเลขไมล์แค่ แปดหมื่น ถือว่าน้อยมากๆนะคะตัวนี้เลขไมล์แค่ แปดหมื่นสี่พัน เท่านั้นเอง เลยว่าอ่ะเดี๋ยวมิ้นจะสตาร์ทเครื่องให้ดู อ่ะสตาร์ทเครื่องแล้วบอกเลยว่าเครื่องเงียบนะคะเครื่องเงียบมากเนาะอ่ะเช็คไฟ นะคะ เนาะ รถสวยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากลูกค้าเนาะสำหรับลูกค้านะคะที่ ทำงานไม่ว่าลูกค้าจะทำงานอะไรค้าขายค้าขายทำงานโรงงานหรือจะทำงานข้าราชการหรือจะทำงานพนักงานบริษัทหรือจะทำงานเป็นรปภนะคะเรารับหมดนะคะลูกค้าก็คือเรารับเรารับลูกค้านะคะรับหมดทุกอาชีพขอเพียงลูกค้าเข้ามาปรึกษาเราไม่ว่าลูกค้านะคะจะติด แบ็คลิสต์นะคะขอเพียงแค่เข้ามาปรึกษาเราก่อนน้องว่าเออน้องมิ้นพี่จะทำยังไงดีพี่ติดแบ็คลิสต์พี่จะทำยังไงดีเนาะพี่จะทำไงดีพี่ติดแบ็คลิสต์อะน้องมิ้นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาปรึกษามิ้นก่อนนะคะเข้ามาปรึกษาเซลล์ก่อนหรือปรึกษากับทางแอดมินก่อนเนาะอ่ะมาดูต่อไปค่ะอันนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะลูกค้าเบาะหนังที่ตัดด้วยลายส้มแบบนี้เลยนะจ๊ะ ดูบอกเลยว่าสวยนะคะคุ้มมากบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคามากและราคาถูกมากตัวนี้ลูกค้าดู แบบคือรถปีสิบสามอ่ะแต่แบบว่าสภาพยังเนี้ยบขนาดนี้ลูกค้า นะคะสภาพยังเนี้ยบมากเนาะ อ่ะ ดูนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูนะคะเดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูทางทางเรื่องของฝากระโปรงเนาะ ว่า ว่าเป็นยังไงส่วนใครนะคะดูรถไม่เป็นเนาะดูรถไม่เป็นค่ะมาปรึกษาเราได้ที่นี่นะคะมีเซลล์บริการพาดูรถนะคะว่า รถ เป็นยังไงเนาะ ว่าเครื่องเป็นยังไงอ่ะให้ลูกค้าชมก่อนนะคะ ดูตัวน็อตของเราก่อนนะคะลูกค้า อ่าดูเครื่องค่ะ เครื่องยังโอเคอยู่เลยบอกเลยว่าตัวน็อตนะคะไม่มีขยับ รถไม่มีชนหนักนะคะไม่มีจมน้ำแน่นอนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะเพราะว่ารถที่เราเนี่ยพี่บอยนะคะเป็นคนคัดรถเองนะคะคัดรถเกรด เอ มาให้ลูกค้าเลยเนาะ อ่ะดูตัวเครื่องกันก่อนนะคะ เห็นไหมลูกค้าว่าเสียงเงียบมากและรถไม่มีการสั่น รถไม่มีการสั่นแล้วเสียงเครื่องเงียบมากนะคะลูกค้าสามารถคือแบบซื้อไปไม่ต้องกลัวเลยว่าลูกค้าจะซื้อไปแล้วต้องซื้อไปซ่อมถ้าออกรถที่บอยออโต้กรุ๊ปลูกค้าไม่ต้องกลัวซื้อไปซ่อมนะคะทางเรารับประกัน ให้ว่าลูกค้าจะไม่ได้ซื้อไปซ่อมแน่นอนเนาะ นี่นะคะก็คือส่วนใครเนี่ยผู้หญิงอ่ะเอ่อผู้หญิงนะคะคุณลูกค้าผู้หญิงที่จะเข้ามาดูรถและดูรถไม่เป็นดูเครื่องไม่เป็นอยากจะพาช่างมาเราก็ไม่ได้บังคับเนาะจะพาใครมาที่ดูเป็นก็พามาได้เลยนะคะหรือว่าลูกค้าเนี่ยดูเองไม่เป็นลูกค้าก็เข้ามาก็ได้นะคะเดี๋ยวมิ้นหรือว่าเซลล์ท่านอื่นจะดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะแล้วก็คือจะพาลูกค้าดูทั้งห้องเครื่องดูภายในให้ดูหมดเลยเราสามารถแกะให้ลูกค้าดูเลยว่าของเราอะค่ะบอกเลยว่าที่เราไม่มีการปกปิดเนาะที่บอยออโต้กรุ๊ปเนี่ยไม่มีการปกปิดหรือปิดบังลูกค้าเราพร้อมจะเปิดเผยและพร้อมจะเปิดใจให้กับลูกค้านะคะอยากให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่คุณภาพดีแบบนี้ไปใช้เนาะแล้วก็มีคำชมกลับมาพวกเราก็ดีใจแล้วนะคะอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเนาะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะอันนี้คือห้องเครื่องเนาะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูด้านหลัง ด้านหลังรถนะคะ นี่นะคะ มามาดูด้านหลังกันเลยเนาะอ่ะมาชมกันก่อนด้านหลังนะคะด้านหลังนี่ก็คือที่กว้างมากสามารถเก็บของหรือว่าขนของได้สบายๆเลยนะคะ รถสวยสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้มิ้นนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ที่เพจบอยออโต้กรุ๊ปของเราด้วยนะจ๊ะ อ่ะดูรถเนาะดูเลยว่าข้างหลังเนี่ยกว้างกว้างมากนะคะสามารถจะขนของทำอาชีพค้าขายนะคะหรือจะเก็บของที่เวลาเราจะไปเที่ยวไปสังสรรค์เนี่ยเราสามารถเก็บได้เลยพื้นที่กว้างนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวด้านหลังเนาะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวพามาดูที่นั่งค่ะ ที่นั่งเนาะอ่าที่นั่งนะคะที่นั่งของคนนั่งนะจ๊ะบอกเลยว่าเบาะหนังเรียบหรูนะคะดูดีตัดด้วยสีส้มแบบนี้เนาะ สวยหรูแบบนี้ลูกค้าและเป็นเบาะหนังด้วยมิ้นบอกเลยเบาะหนังนะคะเป็นตัวเบาะหนังแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นตัดกับด้วยกำมะหยี่นะคะตัวนี้เป็นเบาะหนังตัดด้วยผ้ากำมะหยี่ซึ่งมันแบบโอเคมากอะนะคะลูกค้าโอเคจริงๆแล้วก็ตัดด้วยสีส้มซึ่งทำให้มันดูสีส้มเนี่ยมันทำให้ดูความสว่างมากขึ้นเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะประมาณนี้เลยสีขาวแบบนี้นะคะสวยๆดูล้อด้วยนะคะล้อล้อแม็ก นะคะล้อแม็กมาใหม่เนาะ บอกเลยว่าออกรถที่บอยออโต้กรุ๊ปวันนี้นะคะมีแต่คุ้มกับคุ้ม ลูกค้าไม่มีเสียแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้อยากดูรถคันไหนเนาะสนใจบอกเราได้นะคะที่เต็นท์บอยของเรานะคะรถมีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันเนาะดูได้นะคะชมได้เนาะชอบตัวไหนนะคะสอบถามขึ้นมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์สดนะคะในเพจหรือในช่องทางอื่นๆของทางเต็นท์บอยออโต้กรุ๊ปนะคะทางเรายินดีให้คำตอบนะคะและยินดีตอบคำถามให้กับลูกค้าทุกท่านที่สนใจเข้ามาดูรถกับเราวันนี้นะคะ อ่ะนะคะเดี๋ยวมิ้นจะมาบอกราคากันอีกรอบเนาะเผื่อลูกค้าคนไหนที่กลับมาดูแล้วมาดูไม่ทันนะคะราคาปกตินะคะปกติห้าแสนเอ้ยสามแสนห้าหมื่นเก้าพันเราไม่ขายเราขายตัวนี้แค่สามแสน หนึ่งหมื่นสองพันบาทเท่านั้นเองนะคะและเป็นตัว TRD ด้วยนะคะลูกค้าตัว TRD เครื่องพันห้าเนาะเป็นตัว TRD เครื่องพันห้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะขับแบบจะขับออกต่างจังหวัดนะคะหรือจะขับในกรุงเทพก็สบายๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าที่รถเราเนี่ยรับประกันเรื่องคุณภาพแน่นอนนะจ๊ะ อ่าใครเข้ามานะคะอยากดูตัวไหนนะคะสอบถามมิ้นเข้ามาได้ว่าเอ่อมีของเราเนี่ยรถเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันไม่ว่าจะเป็นรถกระบะเอ่ยนะคะหรือว่ารถเก๋งนะคะทุกยี่ห้อเนาะสนใจตัวไหนนะคะชื่นชอบตัวไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ของเราอ่ะของมิ้นอ่ะมิ้นจะบอกไว้เลยว่าที่มิ้นเนี่ยที่บอยเนี่ย รถเนี่ยไม่มีแบบ คือรับประกันนะลูกค้ารับประกันเรื่องคุณภาพอ๋อแล้วก็จะมาบอกเรื่องของแถมนะคะแล้วก็จะมาบอกเรื่องโปรโมชั่นถ้าลูกค้าที่ดูไลฟ์สดวันนี้สนใจรถตัวนี้อยากจะจองอ่าพี่จะทำยังไง นะคะ ลูกค้าจะดันคอมเมนต์ขึ้นมาก็ได้ หรือลูกค้าจะแคปหน้าจอทักไปหาแอดมินก็ได้นะคะ จองวันนี้แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นลูกค้า ลูกค้าจองวันนี้แค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ใครที่เข้ามาจองภายในวันนี้ หนึ่งพัน บาท รับไปเลยค่ะ บัตรเติมเติมน้ำมัน ห้าร้อย บาทไปเลยนะคะ แล้วลูกค้าก็จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้ด้วย แล้วของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่โปรโมชั่นบัตรเติมน้ำมันอย่างเดียว ของเราไม่ว่าจะเป็นอาทินะคะ อาทิเช่นจะเป็นเอ่อ เป็นโปรแกรมขัดเคลือบสีนะคะ ที่เราเนี่ยมีการขัดเคลือบสีดูดฝุ่นเนาะก็คือทั้งภายในและภายนอกนะคะ ก็รถนี่ก็คือแบบจะออกมาเนี้ยบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเราจะนำรถเนี่ยไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ที่ศูนย์ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบัตรช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ นานเอ่อยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะคะเอ่อแล้วก็ถ้าใครจองวันนี้เนี่ยห้าร้อยบาทเอาไปเลยนะ ลูกค้าบัตรเติมน้ำมันห้าร้อยบาทนะคะเนาะ อ่ะส่วนลูกค้าที่สนใจตัวนี้นะคะรถสวยๆแบบนี้เนาะอย่าลืมนะคะไม่ว่าจะทักเข้ามานะคะในไลฟ์สดนี้หรือจะทักมาใน ไลน์ แอดนะคะของเราเนี่ยทาง บอยออโต้กรุ๊ป เนี่ยก็มีทั้งเอ่อ เฟซบุ๊ค เนาะมีทั้ง Facebook นะคะเอ่อเพจนะคะแล้วก็มีทั้ง ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอดก็ บอยออโต้กรุ๊ป เนาะหรือว่าจะเป็น ยูทูป นะคะพิมพ์คำว่า บอยออโต้กรุ๊ป หรือว่า Google นะจ๊ะพิมพ์คำว่า บอยออโต้กรุ๊ป เช่นเดียวกันนะคะหรือจะเข้าไปดูทาง TikTok ก็ได้นะคะลูกค้าช่วงนี้ก็คือ TikTok กำลังมาแรงเนาะ เข้าไปดูทาง TikTok ก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีการเริ่มลงในทาง TikTok แล้วว่ามีลูกค้าได้รับรถหรือว่าเรามารีวิวรถทาง TikTok ก็เอ่ย ยูทูบ เอ่ยนะคะเราเนี่ยมีการ โฆษณาทุกช่องทางเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาดูรถได้ง่ายขึ้นเนาะเข้ามาดูรถสวยๆได้ง่ายนะคะแล้วก็เข้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของรถกันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนาะอย่าลืมนะคะจองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นหรือว่าลูกค้าจะจองคันอื่นก็ได้นะคะหรือสนใจเข้าเอ่อยังดูรถไม่ครบสนใจเข้าไปดูหน้าเพจก็ได้นะคะแล้วก็ทักออกทักเข้ามาว่าดูมาจากไลฟ์สดค่ะหรือว่าดูมาจากทางเพจเดี๋ยวทางแอดมินนะคะจะเป็นการตอบให้ลูกค้าและจะมีเซลล์นะคะอย่างมิ้นพี่วูดดี้นะคะพี่นุชพี่โจเอยคนอื่นๆนะคะจะเข้าไปดูแลเนาะก็คือบอกเลยว่าเซลล์ที่นี่บริการด้วยใจนะคะแล้วก็บริการลูกค้าเต็มที่อยากให้ลูกค้าทุกคนได้รถทุกคนได้รถไปใช้ทุกคนนะคะ มีใครสนใจคันไหนบ้างไหมเอ่ยมีคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะมีใครสนใจคันไหนบ้างไหมเอ่ยอ่าหรือว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงทำงานเนาะเป็นช่วงทำงานที่แบบว่าลูกค้าก็อาจจะทำงานกันอยู่นะคะ ถ้ากลับมาย้อนดูไลฟ์สดตัวนี้นะคะ สามารถแคปไปได้เหมือนกันเนาะถ้าใครกลับมาดูไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้ก็สามารถแคปหน้าจอนะคะทักหาเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจเนาะหรือว่าจะเป็นทางเอ่อทาง Facebook ยูทูป แอดไลน์นะคะ หรือว่าช่องทางอื่นๆได้หมดเลยที่เป็นของเต็นท์บอยออโต้กรุ๊ป ส่วนใครนะคะที่อยากเข้ามาดูรถจริงๆเนาะเห็นในรูปมันไม่สะใจนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงๆเนี่ยเข้ามาหาเราได้ที่เต็นท์บอยออโต้กรุ๊ปนะคะ อยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ หรือถ้าง่ายๆเนี่ยจับจุดก็คือโลตัสมีนบุรีนะคะ อยู่ตรงเอ่อของมิ้นเนี่ยเต็นท์บอยนี้จะอยู่ริมถนนเลยอยู่ตรงสุวินทวงศ์ซอยสี่ก็ได้นะคะ อยู่ใกล้ๆกับโลตัส ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามาไม่ถูกลูกค้าโทรมาสอบถามได้เลย หรือลูกค้าจะจับจุดถูกๆเนี่ยก็คือโลตัสมีนบุรีนะคะ แล้วเต็นท์ของมิ้นเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆเลยเนาะก็คือเหมือนผ่านไปเนี่ยต้องเห็นแน่ๆ เพราะเต็นท์มิ้นใหญ่และรถมีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันแน่นอนนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกชมกันตาลายกันไปเลยนะคะ ลูกค้าค่ะเนาะ อ่ะ วันนี้ดูรถกันไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชื่นชอบหรือว่าไม่ชื่นชอบตัวนี้เนาะบอกเห็นไหมลูกค้าเนี่ยตั้งแต่มิ้นพูดมายังไม่มีเสียงรถที่แทรกเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าบอกแล้วว่ารถเราเนี่ยเสียงเงียบมาก และรถไม่มีการสั่น รถไม่มีการชนมานะคะรถไม่มีการจมน้ำคุณภาพของรถเนี่ยก็จะดีเนาะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมนะคะ ลูกค้าค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้อย่าลืมเนาะทักมานะคะ ทักมาหาพวกเราได้ตลอดเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะมินก็จะฝากช่องทางเนาะช่องทางการติดตามหรือว่าการที่จะเข้ามาหาพวกเรานะคะ ก็คือเราอยู่ที่มีนบุรีนะคะ เป็นสาขาบอยออโต้กรุ๊ปเนาะบอยออโต้กรุ๊ปนี่นะคะ บอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ อยู่ที่มีนบุรีนะคะ อยู่ถนนสุวินทวงศ์เนาะจับจุดง่ายๆก็โลตัสที่มินกล่าวไปแล้วข้างต้นนี่นะคะ แล้วก็ถ้าใครจองวันนี้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น รับบัตรเติมน้ำมันไปเลย ห้าร้อย ลูกค้านะคะ ของแถมเรามีมากมายนะคะ ลูกค้ายิ่งถ้าเข้ามาเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าเข้ามาเสาร์อาทิตย์มิ้นบอกเลยว่าของแถมจะยิ่งมากกว่านี้นะคะ อยากให้ลูกค้านะคะ อยากชักชวนนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถอยู่แล้วนะคะ อยากให้เข้ามาเสาร์อาทิตย์นี้ได้ยิ่งดีนะคะ ใครอยู่ละแวกใกล้ๆนะคะ ก็เข้ามากันได้เข้ามาเลือกชมดูก่อน ชอบไม่ชอบเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นนะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ ลูกค้าขาเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยใครเข้ามาทักมาหาแอดมินได้อย่าเข้ามาดูรถค่ะทักมาหาแอดมินได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวมิ้นจะเข้าไปดูแลนะคะ หรือจะมีเซลล์ท่านอื่นเข้าไปดูแลลูกค้าแน่นอนนะคะ พวกเราบริการด้วยใจ แล้วก็บริการลูกค้าอย่างเต็มที่อยากให้ลูกค้าทุก คนได้รถนะคะที่ดีเนาะสำหรับวันนี้มิ้นไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ